Okay.
สวัสดีครับ อยู่กับผม เอกวสุธานะครับ หรือ ที่ช่อง เอกไรเดอร์ TH นะครับ หรือเอกไรเดอร์ไทยแลนด์นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมา ขอบคุณนะครับ สำหรับท่านที่กด Subscribe กดติดตามนะครับ เพราะตอน ที่ผมเปิดมานะครับ มันก็มีอยู่แค่ 6 ท่านนะครับ ก็น่าจะเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็คนที่ 7 นะครับ ท่านที่ 7 ก็เข้ามาวันนี้นะครับ ช่วงก่อนเที่ยงนะครับ ผมนะครับก็ ขอขอบพระคุณนะครับ
Thank you.
ท่านที่กด sub กดติดตามนะครับ ท่านที่ 7 นะครับวันนี้นะครับ ก็ มีอะไรขาดตกบกพร่องไงก็ ฝากติดตามนะครับ แนะนำนะครับ ติชมได้เลยนะครับ ผมก็เพิ่งทำคลิปนะครับ ได้ไม่กี่คลิปนะครับ ส่วนคลิปที่จะขับรถไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ก็เดี๋ยวรอเวลาว่างจริงนะครับ รอเวลาว่างจริงก็เดี๋ยวจะหาเวลานะครับ แล้วก็ไปกันนะครับ ก็ตามสไตล์นะครับ แบบผมเลยนะครับ ตามสไตล์บ้านๆนะครับ ไม่ปรุงสีแต่งรถอะไรทั้งนั้นนะครับ
Okay.
ไปไงนะครับ ถ่ายไงนะครับ ก็เอามาให้ท่านดู แบบนั้นเลยนะครับ นะก็วันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ท่านที่ 7 นะครับ ที่กดติดตามวันนี้นะครับ ช่วงก่อนเที่ยงนะครับ นะ ก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ท่านต่อๆไปนะครับ ที่อนาคตข้างหน้านะครับ ท่านกด ติดตามเข้ามานะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ทุกการติดตามนะครับ ก็การนำเสนอของผมนะครับ ในรูปแบบ ขับรถมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวนะครับ อย่างด้านหลังผมเลยนะครับ ก็ไปเรื่อยนะครับ ก็อาจจะมีถ้ามีเวลาเยอะหน่อยก็มีนอนค้างนะครับ ค่ำไหนก็นอนนั่นนะครับ หรือส่วนใหญ่แล้วนะครับ ส่วนมากจะเป็น one day trip นะครับ ไปเช้าเย็นกลับนะครับ หรือว่าไปเช้ากลับมืด หรือว่าไปบ่าย กลับค่ำนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะ เที่ยวแถวๆนี้แหละครับ นะ one day trip ก็คงไม่ไกลหรอกครับ ก็คงได้เป็นชานเมืองจังหวัดข้างเคียงนะครับ อย่างอยุธยานะครับ นครปฐม ราชบุรีนะครับ สระบุรี นะครับ หรือ อาจจะไป เขาใหญ่อะไรประมาณนี้แหละครับ ปากช่อง ละแวกใกล้เคียงครับ ที่เราพอจะสามารถจัด one day trip ได้ นะครับ ก็คงจะเป็นประเภทนั้นนะครับ ก็ส่วนมากก็ไม่มีเวลาเพราะผมทำงานนะครับ ทำทุกวันนะครับ เป็นงานอิสระ นะครับ เนี่ยครับดูจากข้างหลังเลยนะครับเห็นกล่องไหมครับก็ส่งอาหารค่ายหนึ่งนะครับ ก็ทำมาตั้งแต่โควิดละ นะครับก็ตอนโควิดตกงานนะครับเป็นธรรมดาแหละนะครับช่วงโควิดเมื่อก่อนทำงานเป็นdirect sale นะครับ เดินขายอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะครับเดินขายตามบ้านนะครับแต่พอช่วงโควิดลงมาปุ๊บเรียบร้อยครับผมอ่านเกมแล้วว่ามันคงไปไม่ไหวนะครับเพราะคงไม่มีใครจะต้อนรับไม่มีใครจะออกมาคุยกับเรานะครับไม่มีใครจะเชิญเราเข้าไปคุยในบ้านนะครับเพราะว่าของผมที่ต้องเข้าไปนั่งคุยในบ้านหรือว่าหน้าบ้านนะก็คือแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยนะครับซึ่งตอนนั้นก็เป็นการสนทนานะครับในการขายนะครับ ก็ ช่วงโควิดมาก็จบนะครับผมก็คงจะไม่แล้วล่ะนะครับก็เลยคงลาออกมานะครับก็ออกมาก็คุยกับผู้จัดการนะครับผู้จัดการก็โอเคนะครับ ผมก็เลยออกมา วิ่งส่งอาหารนะครับ ก็ตั้งแต่โควิดตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็เนี่ยร่วม2ปี3ปีละ นะครับก็เนี่ยก็วิ่งส่งอาหารมา3ปีละตอนนั้นเนี่ย CB นะครับรถบิ๊กไบค์ผมนะครับก็ยังผ่อนไม่หมดเลยนะครับผมก็กังวลอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าพอวิ่งส่งอาหารได้เดือน2เดือนนะครับรู้แล้วแหละว่าตัวเราเองนะครับได้เงินเดือนเดือนเท่าไหร่นะครับก็ ใกล้เคียงกันนะครับกับบริษัทที่ผมทำก็ถือว่ายังพอถูพอไถไปได้ในช่วงโควิด นะครับก็จนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ CB ผม650ผมนะครับก็ได้ผ่อนหมดไปแล้วนะครับ5ปีนะครับ ก็เหนื่อยนะครับบอกแค่นี้ผมเหนื่อยนะครับก็อยากจะฝากนะครับเพื่อนๆน้องๆนะครับทุกท่านนะครับคิดจะออกบิ๊กไบค์นะครับ คิดให้ดีนะครับ เราต้องที่ไฟแนนซ์เขากำหนดนะครับที่ไฟแนนซ์เขากำหนดเลยนะครับว่าเงินเดือนของคุณนะครับต้องเป็น3เท่านะครับ ถ้าทำได้นะครับมันก็จะไม่ลำบากเรา แต่ว่าถ้าเราฝืนเหมือนผมนะครับตอนนี้ผมอยู่บริษัทผมยื่น 0% ผ่านนะครับแต่ว่าผมก็ใส่ดาวไปนิดนึงนะครับ ยังเหนื่อยเลยนะครับผ่อนเดือนละ 5,722 บาท 5 ปี นะครับผมดาวไป 14,000 นะครับช่วงนั้น นะครับ แล้วก็ออกรถมานะครับ ก็ประคองมาได้อยู่ทุกวันนี้ก็ช่วงนี้โควิดก็ซาแล้วก็โอเคนะครับก็ตามนั้นเลย สำหรับคนที่คิดจะออกนะครับก็แนะนำนะครับ เอาเป็นรุ่น เล็กๆไปก่อนก็ได้นะครับอย่างคนตัวเล็กนะครับคนไทยพื้นฐานตัวเล็กอยู่แล้วนะครับอย่างผมนี่ก็สูง 165 นะครับ ก็เขย่งนิดนึงนะครับคันนี้ รถ CB ผมไม่มีการโหลดนะครับไม่มีการโหลดใดๆ ทำอยู่อย่างเดียวก็คือปาดเบาะนะครับปาดเบาะมาแค่ได้แค่1นิ้วนะครับก็แต่งแบบนี้เลยนะครับแบบข้างหลังหรือว่าคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ว่าแต่งทูริงนะครับเพื่อนๆสามารถไปดูได้นะครับ ที่ช่องนะครับเอก Rider นะครับ TH นะครับ ย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ ที่ EP 5 นะครับ เป็นการแนะนำนะครับ อุปกรณ์แต่งนะครับ แต่มันก็เดิมพื้นฐานเลย CB 650F นะครับ เป็นรถ Naked อยู่แล้วนะครับ แต่ที่ผมแต่งไปเนี่ยนะครับ ก็ อำนวยความสะดวกเท่านั้นเองนะครับ ก็ถ้าจะเป็น touring จริง ๆ นะครับ นะฮะมี คนทำอยู่นะครับ อยู่ในกลุ่มนะฮะ ในกลุ่ม สามารถ search ได้เลยนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำนะครับ ก็ CB 650X นะครับ ลอง search ดูใน Facebook นะครับ ว่าเจอแน่นอนรถ touring นะครับ ผมก็อยากจะทำกับเจ้านั้นอยู่เหมือนกันนะครับ ท่านทำสวยนะครับ ทำแบบเป็นรถ touring จ๋าเลยนะครับ สวยๆหล่อๆใส่ปีกนกหล่อๆเลยนะครับ แต่งบประมาณก็น่าดูนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าผมพร้อมในตรงนั้นแล้วผมก็อยากจะทำอยู่นะครับ เพราะก็ไม่อยากจะเปลี่ยนคันใหม่แล้วแหละนะครับ ก็ไม่อยากไปเริ่มต้นใหม่อายุก็เยอะแล้วนะครับ ก็ สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะ ขอกำลังใจนะครับ กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ กำลังใจให้น้าหน่อยนะครับ อายุเยอะแล้วนะครับ ถ้าหนูๆก็เรียกน้าเรียกลุงได้นะครับ ก็ผมก็ไม่รู้จะขับได้อีกนานเท่าไหร่นะครับ50ก็คงจะยากแล้วด้วยน้ำหนักรถเขา200กว่าโล แล้วก็บวกปี๊บบวกอะไรใส่ของไปนะครับ ก็หนักเอาการอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็โอเคนะครับรถผมมองดูว่าถึกทนดีนะครับ ผมขี่ไปกรุงเทพเชียงใหม่ไปกลับไม่พักเลยนะครับ ก็พักก็นิดๆหน่อยๆนะครับ กินข้าวกินอะไรก็นั้นก็ยิงยาวเลย นะครับ650ก็เอาอยู่นะครับ ก็ไงก็ ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ ให้ผมนะครับได้มีโอกาสนะครับทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดู นะครับ ก็เป็นคลิปขับรถมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ ก็มีอะไรที่ว่าผิดพลาดนะครับทำไม่ถูกนะครับ ก็สามารถแนะนำผมได้เลยนะครับ ติชมได้เลยนะครับ ตามสะดวกนะครับ ว่าอนุอันนี้พี่น่าจะทำอย่างงู้นนะ น่าจะทำอย่างนี้นะ นะลองดูตรงนั้นนะดีไหมอะไรเงี้ยก็คือสามารถแนะนำผมได้เลยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ที่มากด ติดตามนะครับ กด Subscribe ให้เป็นท่านที่ 7 นะครับ หวังว่าท่านจะดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ กดไลค์กดแชร์นะครับ ในอนาคตนะครับ กดติดตามนะครับ ก็ยังไงก็วันนี้นะครับ ก็ เพียงพอแต่แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปทำงานต่อละนะครับ ผมก็มาพักกินข้าวนะครับวันนี้นะครับ มีอะไรสามารถติดตามได้เลยนะครับ สอบถามได้เลยนะครับ เรื่องปี๊บเรื่องอะไรนะครับ สถานที่ทำซื้อที่ไหนนะครับ แต่ตรงนี้ช่วงนี้ก็หาซื้อก็ง่ายนะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ มีอะไรก็แนะนำนะครับ ก็เข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุยได้เลย นะครับผมยังไงก็ขอฝากช่อง เอกไรเดอร์ TS นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe นะครับยังไงก็ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ ก็ขอบคุณครับ
Okay.